ฟังเหมือนดูดี ฟังเหมือนอ่า จะเป็นผู้นำนะครับ ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย <laughs> เออ จะเหมือนเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ คือเป็นผู้นำว่าเออเดี๋ยวฉันจะดำเนินการนู่นนี่นั่นถามหน่อย เออ คุณเป็นผู้คุณทำอย่างเงี้ยนะถามว่าเขามีกิจกรรมในหมู่บ้านนะคุณไปทำกับเขาไหม เออเขาทำงานบุญงานอะไร ใช่ไหมล่ะไปช่วยวัดทำนู่นทำเนี่ยเออถามหน่อยคุณไปร่วมไหม ไม่มี <laughs> ไม่มีอ่ะเขาไม่เห็นไปช่วยไปร่วมไปอะไรแต่ว่าเรื่องนี้เขาเป็นเป็นคนการันตีออก ออกออกตัวแทนทั้งหมดเลย เออออกตัวแทนหมดหมดเลยว่าเดี๋ยวดำเนินการให้ เออไปติดต่อขับรถเสียค่าน้ำมันน้ำมันไปติดต่อเองนะทำไมเขาจะ action ขนาดนั้นนะ โอ้เขาถ้าเกิดเขาทำเพื่อจิตอาสาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยเนี่ย เออเดี๋ยวลงสมัครเลยนะเนี่ย <laughs> อะ เออ จริงๆเขาไม่เคยสนใจเลยชาวบ้านชาวเบิร์เนี่ยเขาไม่เคยสนใจเลยเขาไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำไป ถามว่าคุยไหมไม่คุย เออไม่คุยกันเลยไม่ไม่มองหน้าไม่อะไรกันเลยแม้แต่เขามองด้วยหางตาก็ยังไม่พอใจ แล้วอย่างนี้จะไปทำเพื่อเพื่อหมู่เพื่อชาวบ้านเหรอมันใช่เหรอ เออไอ้ว่าไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะเออมันไม่ใช่ เออมัน มันสวนนะมันสวนความรู้สึกไง <laughs> กี่ปีมาแล้วอ่ะเออถามหน่อยยิ่งระยะหลังๆนี่เขาไม่เคยคุยไม่เคยอะไรกันเลยไม่เคยใกล้เคียงเลย เห็นไหมไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมข้างในอยู่แล้วไม่เอาอยู่แล้ว เออแต่ครั้งนี้ทำไมเป็นตัวแทนล่ะ <laughs> ดูเอาแล้วกัน เอฟ ซี ว่าทำไมต้องเป็นตัวแทนใช่ไหม เออทำไมต้องมาออก action เขาบอกโอ้เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยเขาว่าเขาก็ได้ประโยชน์ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ด้วย ประโยชน์คืออะไรก็ไปเสียค่าปรับไงนะ เออไปก็ไม่เสียค่าปรับแค่นั้นเนี่ยเออทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองมันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าชาวบ้านเขายิ้มไม่ได้โอเคด้วยไหม แต่แอดว่าส่วนมากเนี่ย นะส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้ประปาหมู่บ้านอืม ใช่ไหม ปลอมทุก ใช่ไหม <laughs> ปลอมสุดๆก็นั่นน่ะสินะครับเออนี่แหละคือตัวจริงเสียงจริงเนี่ย เออ คนเราอ่ะจะทำเพื่อเพื่อหมู่บ้านจะทำเพื่อ ชาวบ้านเนี่ย เขาต้องเป็นคนแรกเริ่มทำกันมาแต่แรกๆก่อนก็คือมีกิจกรรมอะไรช่วยเหลืออะไรต้องเข้าไปร่วมเข้าไปทำนะ แต่นี้ ไม่มี เอฟ ซี เออไม่มี ไม่มีทำเลย <laughs> แล้วอยู่ๆจะมาเป็นตัวแทน เอฟ ซี นะเออโหจัดงานจัดการ วางแผนให้เลยว่าต้องทำแบบนี้ทำคนนี้ทำแบบนี้แบบนี้โอ้โหคุณสั่งการยิ่งกว่าผู้นำอย่างเงี้ยเนี่ย ผู้นำนี่ยัง ไม่ได้ออก action ขนาดนี้เลยนะ อันนี้ออก action เลย นะเห็นชัดเจนเลยแล้วว่าโอ้โหดำเนินการให้เสร็จสรรพเลย ใครที่ไม่มีส่วนร่วมนะ มาไปไกลๆ <laughs> เออ โอ้โหนะดูดู ทำแบบนี้ดูเป็นพระเอกเลยนะดูเป็นนางเอกเลยเอาจริงนะ เออดูเป็นฮีโร่เลย แต่ดูแล้วมันแฝงแล้วใน เอฟ ซี นะมันแฝง <laughs> มันไม่มีคำว่าฟรีหรอกแอปพูดได้ไงในเมื่อเขามีกฎหมายเขาชี้อยู่แล้วว่าอันไหนผิดถูกถูกไหมล่ะ เออถึงจะไปคุณก็ต้องเสียค่าปรับอยู่ดีในเมื่อมันผิด ถูกไหมก็แค่นั้นนี่ผิดคุณก็ไปเสียสิ เออเอาวันนี้มันชัดเจนแต่เขาก็ต้องตรวจสอบก่อน นะ เขามาเนี่ยกรมทรัพย์มาเนี่ยเขาก็ต้องมาอยู่ดี เออถามว่า ถามว่านายอำเภอเนี่ยเขาเกี่ยวข้องไหมเขาไม่เกี่ยวเขาก็ต้องโยนให้กรมทรัพย์มาอยู่ดีนั่นเป็นเป็นหน่วยงานตรงของเขาถูกไหม นั่นคือหน่วยงานตรงก็คือกรมทรัพย์เขาก็ต้องมาตรวจสอบ เออผิดถูกไงก็ว่าไปตามนั้น เออ คือพูดง่ายๆว่า นายอำเภอเขาจะไม่มีสิทธิ์มาสั่งการนายอำเภอสั่งการได้แต่ว่ากรมทรัพย์ก็ต้องมาอยู่ดี นั่นเป็นเป็นหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยตรง เออจะไม่ให้เขามาเขาจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องมาทั้งนี้มาดำเนินการแทนมันไม่ได้มันข้ามขั้นตอน เขาเรียกว่าข้ามขั้นตอนทำงานข้ามขั้นตอนได้ที่ไหน ถูกไหมอ่าอย่างสมมุติเราเนี่ย อ่าเป็นผู้จัดการ เราจะไปสั่งลูกน้อง อ่าไปสั่งลูกน้องเนี่ยสั่งคนงานเนี่ยเราก็ต้องสั่ง อ่าหัวหน้างานก่อนสั่ง ผู้จัดการแผนกผู้จัดการแผนกก็จะไปสั่งหัวหน้างาน อ่าถูกไหมล่ะ มันก็ต้องตามขั้นตอนนะครับ ทำตามอ่า พีระมิดอ่ะ อ่ามันก็ต้องแยกตามลำดับ ความสำคัญอ่ะ เออก็ต้องไปสั่งตามเรียงระดับระดับชั้นลงไปไม่ใช่ว่า อ่านายอำเภอจะมาสั่งการดำเนินการเองเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยเนี่ยเออมาคิดผิดคิดถูกเอง แล้วกรมทรัพย์ไปไหนอ่ะ <laughs> เออกรมทรัพย์ไปไหนกรมทรัพย์ก็ต้องมาเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเรื่องเขาทำงานทางด้านนี้โดยตรงๆเออในเมื่อทางนี้เขารับเรื่องรับเรื่องก็ต้องสั่งให้กรมทรัพย์เข้ามาอยู่ดี เพราะมันเป็นหน่วยงานตรงของเขาทำงานทางด้านนี้โดยเฉพาะ ผิดถูกก็ต้องให้กรมทรัพย์เขาดำเนินการเนี่ยถูกต้อง แล้วถามว่าเขาจะละเว้นได้ไหมมันไม่ได้หรอก ในเมื่อกฎหมายมันบอกระบุเอาไว้ เขาถ้าทำตามตรงนะทำแบบตรงไปตรงมานะนั่นคือเป็นแบบนั้น เออในเมื่อ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามแล้วก็เสียค่าปรับไปซะแล้วก็ เอ่อทำจดให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง ถูกไหมอันนี้หน้าที่ของกรมทรัพย์เขาดำเนินการเองมันไม่เกี่ยวกับใคร ใครจะมาสั่งแล้วจะมีไว้ทำไมกฎหมายอ่ะ <laughs> กฎหมายเขาระบุอยู่แล้ว เออถ้าคุณไม่ อ่า ไม่ทำการขอคุณไปเจาะคุณก็เสียค่าปรับไปแค่นั้นเองเหมือนขับรถอ่ะ เออคุณผิดกฎจราจรอ่ะ เออครั้งสองครั้งนี่เขาอาจจะอารมณ์อร่วยแต่ว่ามันหลายครั้งเขาก็ต้องคุณก็ต้องเสียค่าปรับอยู่ดีแต่ถ้าเขาเคี่ยวเขาก็เก็บตรงนั้นเลย เห็นไหม เอาง่ายๆ นี่คือเหตุผลนะ เอฟ ซี เออ คุณจะไปสั่งการดำเนินการเองเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยทุกอย่างเลยเคลียร์เองเคลียร์ระดับใหญ่เองจัดการแล้วก็มาเคลียร์เอง เขาไม่มาหรอกนะครับนะ <laughs> เออ เขาจะมาทำไมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใช่ไหมเขาจะมาทำไมเขาก็ต้องสั่งการไปหาผู้ที่เกี่ยวข้องสิ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลงมาดำเนินการเขาจะมาข้ามขั้นตอนมันไม่ได้ หน่วยงานเขามีให้ หน่วยงานเขามีดำเนินการอยู่ก็ให้หน่วยงานตรงเข้ามา เออเขาจะไม่ทำตามข้ามขั้นตอนหรอกนะครับ อ่า นี่แหละ เอฟ ซี นะ อย่าไปพูดนะมาดูพูดนะพูดได้นะแต่แต่ภาคปฏิบัติเนี่ยมันคงจะลำบากนิดนึง เอาจริงๆอืม มาทำไมอายบ้านนาเลยล่ะ <laughs> เพราะนั่นน่ะสิ เอฟ ซี อันนี้เราคุยในเหตุและผลถูกไหม เอ่อคุยในตามอ่าระดับชั้น ถูกไหมคุยในตามความเป็นอ่าความสำคัญ ของหน่วยงานต่างๆถูกไหมความสำคัญของยังไงนะ เออ ถูกไหมล่ะ นี่คือคุยในความสำคัญของหน่วยงานหน่วยงานก็ต้องไล่ตามระดับชั้น ไล่ตามความสำคัญของหน่วยงานนั้นๆอ่า ก็ชัดเจนนะ เอฟ ซี ยังไงก็ต้องเสียแล้วค่าปรับก็เสียไป แอดว่า เออแล้วจะไปดึงชาวบ้านเข้ามา ให้มันเป็นเคสๆไป นะคุณคุณพลาดคุณก็เสียจะให้เขาไปบอกเอ้ยเดี๋ยวมันจะได้จบกันงานเดียวนะไม่เกี่ยวหรอกถ้าเกิด คุณเสียคนเดียวเนี่ยแล้วคนอื่นถ้าเขาไม่มาร้องเนี่ย เขาก็ใช้งานของเขาไป เออ เหรอถ้าโจไหนนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> เออเขาไปหาเหรอ โจไหนกันแน่เนี่ยฉันไม่รู้จักนะ เออ ไม่รู้นะว่าไปโจไหนไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ เอาพูดง่ายๆ เออ เขาก็ต้องไปโยนให้ทางหน่วยงานที่เขารับผิดชอบลงมาสุดท้ายก็เป็นหน่วยงานเดิมลงมา อ่าหน่วยงานเดิมลงมาแล้วก็มาตรวจสอบแค่นั้นเองถูกไหมล่ะ คุณทำอย่างนี้เท่ากับคุณหางานให้ชาวบ้านเขานะ ถูกไหมให้ชาวบ้านเขาไม่พอใจนะจะบอกไว้เลย อ่า ในเมื่อชาวบ้านเขาอยู่เฉยๆอ่ะ คุณไปหาหาทางให้เขาเสียค่าปรับ <laughs> โอ้โหเสียมากเลย เอฟ ซี นะ เสียค่าปรับนี่มันดีที่ไหนนะเออเขาเก็บไว้ อาจจะไม่หลายตังค์แต่ว่ามันก็พอได้ใช้จ่ายอยู่นะ เออ ใช่ไหม อืม ติดต่อล่ะ อ๋อได้ไหม โอ้ยเขาไม่มาหรอก ถามหน่อยเขาจะมาทำไม <laughs> เออเสียเวลาเขาเปล่าๆเขาจะมาทำไมงานเขาโอ้โหนะครับเขานั่งไลฟ์อยู่ที่นู่นไม่ดีกว่าหรือนะครับเออ โอ้อย่าไปเชื่อเขาเลยนะคนพวกนั้น ไปหางานให้เขาทำเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ อันนี้เขาทำตามถามว่าถ้าเกิดมันผิดเนี่ยเขาจะมากล้าเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ไหมถ้าผิด อ่าขานั้นน่ะเขารักษากฎหมายนะ เออถูกผิดก็ว่าไปตามกระบวนการดิ เออ เออก็มันต้องดูว่าถูกผิดหรือเปล่าถูกไหมล่ะ เออเขาก็ต้องมาดูว่าถูกผิดหรือเปล่าก็ต้องเข้าตามขั้นตอนเนี่ยคุณจะไปลัดขั้นตอนเหรอ เออมันก็ต้องถามว่าลัดขั้นตอนเหรอถูกไหม นั่นแหละ คือผิดถูกก็ว่ากันไปตามนั้นคุณคิดว่าคุณจะมีอภิสิทธิ์เหรอถามหน่อยนะครับใครเขาจะยอม เออกฎหมายมันก็ต้องทำตามกฎหมายแล้วถามว่าลุงเขาโดน อ่าถามหน่อยลุงเขาโดนไอ้นี่ไหมเขาโดนปรับไหมนะ เออถ้าเขาโดนเนี่ยคุณก็ต้องโดนเหมือนกัน นี่คือบรรทัดฐานเดียวกัน ถูกไหมอันเนี้ยของแกอยู่ที่ไหนรู้เปล่ามันไม่ใช่ป่าด้วยนะของแก มันเป็นสคหนึ่ง อ้าวถ้าแกโดนปรับเนี่ยสคหนึ่งโดนปรับเนี่ย แล้วที่ป่าสงวนจะไม่โดนเหรอ มาเราก็ต้องถามตรงนั้นสิ ใช่ไหม ขนาดที่ตรงนี้เนี่ยแกเขายังโดนปรับเอาโดนปรับไม่ได้ว่ากันตรงนั้นถูกไหมล่ะเออ คือคนเราน่ะถ้าทำไม่ผิดทำอะไรไม่ผิดไม่ผิดเนี่ย เอฟ ซี ก็ลองคิดดูกันแล้วกันมันจะกลายเป็นบรรทัดฐาน นะ เออแล้วจะมีกฎหมายไว้เพื่อ กฎหมายเขาก็ทำเขาจัดการคนที่ ทำผิดนะครับมาแก้ไขให้มันเป็นถูก แล้วก็จะออกกฎหมายมาทำไม <laughs> อย่างนั้นก็ทำตามอำเภอใจใครจะทำอะไรก็ได้ตามแต่นั้นเลย อ่ะ บันเทิงที่เขาเนี้ย เออไอคนถ้ากระทำผิดก็ลอยนวลดิยิ้มสบายใจทำอะไรก็ได้ จะว่ากล่าวใครก็ได้จะให้ร้ายใครก็ได้อย่างนั้นหรือ เออไม่พอใจใครก็เล่นงานคนนั้นถูกไหมล่ะ ได้เหรอ ผิดถูกก็ว่าไปตามกระบวนการนั่นแหละอันนี้มันถูกต้องอยู่แล้วเสียค่าปรับ นะมันจะเท่าไหร่กันนะครับ เอฟ ซี คือพูดง่ายๆเรื่องของเรื่องล่ะ นะมีศักดิ์ศรีเอาพูดง่ายๆศักดิ์ศรีแต่อย่าลืมว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันมาไม่หมดหรอกนะครับมันจะมีมาเรื่อยๆศักดิ์ศรี เอาจริงๆนะมันมีมาเรื่อยๆศักดิ์ศรีมาเดี๋ยวก็มาอีกเรื่องอื่นก็มาอีก คราวนี้แหละ อ่าแล้วก็จะดึงชาวบ้านเข้ามาร่วมตลอดเลยหรือเปล่าไม่รู้อะนะต่อไป เออ ใช่ไหม มาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่รู้ว่า ชาวบ้านเขาจะเกี่ยวข้องหรือเปล่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องดึงชาวบ้านเข้ามาเนี่ยงงเหมือนกัน เอฟ ซี เรื่องป่าก็เหมือนกัน สุดท้ายก็ไปดึงชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า ชาวบ้านก็ทำผิดเหมือนกัน เห็นไหม ดึงเข้ามาเกี่ยวข้อง อะไรก็อ้างชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็ทำผิดเออฉันก็ไม่เคยยอมหรอก เออ โจอีบอย อ๋อก็มาแรปอย่างเดียวน่ะสินะ <laughs> โจอีบอยก็มาแรปไงมาแรปของนะเพื่อไปส่งไง เออ ใช่ครับผมนั่งก็ได้ข่าวว่าจะลงอีกอันนั้นก็ต่างหากก็ต้องเอาชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวอีกแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวเขาก็เล่นชาวบ้านอีกนะ <laughs> อะ เออชาวบ้านเขาก็ทำธุรกิจอยู่นะเออหลายคนอยู่นะเออเดี๋ยวเอาอีกแล้วงานนี้นะชาวบ้านนะร้อนอีกแล้วงานนี้ร้อนเป็นไฟอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย หมู่บ้านนี้น่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดแน่ๆสักวันใดวันหนึ่ง ภูเขาไฟปะทุแน่นอน อ่าเป็นไปได้นะ เอฟ ซี